สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนการต่อแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ ถึง สี่จุดสอง โวลต์ ให้เป็น สิบสอง โวลต์ครับ อ่ะ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบตเตอรี่โซล่าเซลล์ สิบสอง โวลต์ สวัสดีครับ เรามาทดสอบปั๊มกับ แบตนะครับ ก็ไอแบตอันนี้มันไม่ได้ดึงกระแสอะไรมาก มันก็กินประมาณ ห้า แอมป์ มันดึงได้แค่ ห้า แอมป์ละมั้ง นี่ ห้า แอมป์ ได้ขนาดนี้เลยเห็นปะ มาดูแบตชนิดที่เราจะต่อกันนะครับ เป็นแบตชนิด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อ่ะ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ คืออะไร หนึ่งแปด หนึ่งแปด คือเส้นผ่านศูนย์กลาง เนี่ย สิบแปด สิบแปด มิล หกห้าศูนย์ คือความยาว ก็คืออันเนี้ย หนึ่งจุดแปด เซน อันนี้ หก เซน มันก็เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เป็นชนิดลิเธียมไอออนครับ ลิเธียมไอออนนี่มีหลาย หลายแบบมากเลย เออ คุณภาพก็ต่างกันอ่ะ ที่ดีที่สุดที่ test มานะครับ ก็จะเป็นไอตัวเนี้ย ตัวเขียวๆ ตัวเขียวๆ มันจะมีวงจรป้องกัน ในตัวทุกตัว เออ แต่ถ้าเกิดมีวงจรป้องกัน มันก็จะแท่งยาวขึ้น แต่ราคามันก็แรงเอาการ อันนึงก้อนละก็ร้อยกว่า ตอนที่ซื้อมาตอนนั้นก็ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ย ต่อก้อนหนึ่ง ความจุแท้ๆของมันนะครับ อันเนี้ย ความจุแท้ๆอยู่ที่ สาม แอมป์ สาม แอมป์ อืม จุมากที่สุดแหละ มากที่สุดน่าจะเป็น สามจุดห้า ไอ้ตัวนี้ สาม สามจุดสอง อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งราคามันแพงไป อืม อันนี้เป็นแบตมือสอง จุด หนึ่งจุดหก แอมป์ อืม ก็ไม่เอามา ส่วนไอ้แบตแดงๆเนี่ย ที่เขียน เก้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย ความจุจริงๆก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง แอมป์ มันมีหลายโรงงาน มันมีหลายโรงงาน ถ้าเกิดโรงงานดีๆก็ หนึ่งจุดสอง แอมป์ น้ำหนักมันจะหนักๆหน่อย มันจะมีโรงงานแบบห่วยๆ คิ คิ ภายนอกเหมือนกันเลย แต่จุจริงประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย มิลลิแอมป์ อืม อันเนี้ยประมาณ หนึ่งจุดสอง อีกอันนึงประมาณ ศูนย์จุดหก อืม ซึ่งถ่านแดงคุณภาพหลายคนก็แบบ หลายคนซื้อถ่านเนี่ยผมบอกไว้เลยหลายคนแบบ อุ้ยวัด นี่ หลายคนไม่ได้ test อะไรเลย วัด โอ้ ไฟแรงใช้ได้ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด อ้าว แล้วหมามันกัดกัน เนี่ย บางคนซื้อถ่าน โอ้ สุดยอดตรงปกไฟแรง คือถ่านผมบอกได้เลย ราคาถูกราคาแพงไฟพอๆกัน เนี่ย อันนี้ สามจุดแปด มาดูไอ้ตัวนี้ไม่ได้ชาร์จ ไม่ได้ชาร์จนานแล้ว เรื่อง เรื่องไฟแรงดันนะไม่ต่างกัน อืม แบตเตอรี่นะ เรื่องไฟแรงดันไม่ต่างกัน แต่ที่จะต่างกันคือความจุ ไอ้นี่ สาม แอมป์มากสุด สาม แอมป์ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่คุ้มสุด จุ สอง แอมป์ หรือ สองพัน มิลลิแอมป์ ไอ้ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง ไอ้ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง ไอ้ตัวนี้ก็พอๆกัน หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง ไอ้ตัวนี้ก็พอๆกันเนี่ย คือไอ้เนี่ย เนี่ยไอเนี่ยไอสามสี่ก้อนเนี้ยเหลืองเหลืองดำดำขาวขาวเนี่ยความจุเท่ากันอืม ไอนี่ก็จุ จุอันนี้เป็นแบตอย่างดีแบบเกรดพรีเมียมแต่ราคามันก็แบบแพงที่คุ้มค่าที่สุดคือแบตชนิดนี้ผมจะเอามาต่อคือซื้อมานานแล้วแหละ ซื้อมาได้ปีนึงแล้วจะเอามาขายก็ มันปีนึงแล้วเอามาขายมันก็กลัวจะเป็นของเก่าผมก็เอามาต่อเล่นเลยอืมเพราะว่าของเก่าแล้วตามสไตล์ผมไม่ขายครับเอามาใช้เล่นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อ มาแนะนำวิธีการต่อกันนะครับ อ่ะ นะสำหรับการต่อนะครับมันต่อได้แบบสองแบบ คือจะเป็น สี่ เอส หรือ สี่ เซลล์เนี่ยเนี่ย สี่ เอส เนี่ย สี่ เอส คือ สี่ เซลล์ถ้า สี่ เซลล์แรงดันมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า โวลต์กว่าๆซึ่งมันจะสูงเกินไปมันจะไม่สามารถใช้กับเครื่องชาร์จ ธรรมดาได้เออมันต้องใช้กับเครื่องชาร์จที่แบบระบุวงระบุโวลต์เครื่องชาร์จแบบดีๆแต่ผมจะเอามาชาร์จกับเครื่องชาร์จธรรมดาเครื่องชาร์จห่วยๆอะไรร้อยสองร้อยผมก็จะใช้แค่สามเซลล์ตอนแรกประกอบสี่เซลล์แล้วแหละแต่ประกอบไปอ้าวมันใช้กับเครื่องชาร์จธรรมดาไม่ได้ เอามาสาธิตต่อไม่ได้ผมก็ใช้แบบสามเซลล์แทนเนี่ยเดี๋ยวจะประกอบให้ดูเลยครับว่าสามเซลล์เนี่ยเขาประกอบอะไรยังไง อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เนี่ยครับถ้าเกิดท่านประกอบสามเซลล์เนี่ยท่านจะใช้กับเครื่องชาร์จอันนี้ได้เดี๋ยวผมจะสอนตั้งค่าตอนทำเสร็จถ้ามันไม่ระเบิดก่อนนะอ่ะมันไม่ระเบิดหรอกถ้าเกิดต่อไม่ผิดนะอ่ะ แล้วก็มาดูกันครับ ที่ผมจะใช้ก็คือลังถ่านครับลังถ่าน ลังถ่านเนี่ยลังถ่านสามเซลล์ก็คือเนี่ยอันนี้คือเซลล์ที่หนึ่ง เซลล์ที่สองเซลล์ที่สามอ่ะวิธีการต่อครับง่ายมากเลยเนี่ยอันนี้ขั้วลบนะขั้วลบท่านก็ต่อปุ๊บเนี่ยลบบวก คือทุกอันนะครับเนี่ยคือภายในหนึ่งเซลล์เนี่ยนะ หนึ่งเซลล์เนี่ยเนี่ยนะ หนึ่งเซลล์เนี่ย ไม่ได้หนึ่งเซลล์ไอ้สี่อันเนี่ยจะต่อแบบขนานกัน คือขนานคือแอมเพิ่มโวลต์ไม่เพิ่มเนี่ยคือสี่อันเนี่ย แรงดันมันจะประมาณ สามจุดเจ็ด เนี่ยโวลต์ไม่เพิ่มอ่ะเดี๋ยวผมต่อให้ดูให้เสร็จเนี่ย เนี่ยดูครับอุปกรณ์ในการต่อครับมีมากมายครับก่อนต่อนะครับท่านต้องชาร์จไฟให้เต็มเพื่อให้แรงดันทุกก้อนมันแบบเท่าๆกันเนี่ยท่านก็ต่อมา ต่ออย่าระวังอย่าให้ผิดขั้วเป็นอันขาดครับไม่งั้นช็อตเนี่ยอันนี้มีทั้งหัวนูนหัวแบนอันนี้เป็นหัวแบน ถ้าหัวแบนนะมันจะยิงมันจะเอาไอ้ แบบเนี่ยมันจะสามารถเอานิกเกิลเนี่ยมาต่อเชื่อมได้เออมันต่อเชื่อมได้แต่หัวนูนมันผมคิดว่ามันต่อลำบากผมก็เลยใช้ลังถ่านมาแทนอืมเนี่ยเราก็ต่อกันครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราก็ต่อให้หมดก่อนอ่ะ เนี่ยครับอันนี้เป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ ก้อนละสองแอมป์อ่ะเดี๋ยวเราจะแบบอธิบายนะก้อนละสองแอมป์หรือ สองพัน มิลลิแอมป์ต่อเนี้ยเราก็จะได้แบตแปดแอมป์ สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ย เห็นไหมครับว่า ชมพูมันคุ้มสุด เพราะถ้าเกิดเอาอีก้อนแดงมามันถูกกว่ากันนิดหน่อยแต่มันถ้าเอามาต่อกันตรงเนี้ยมันจะได้แค่สี่แอมป์อืม แต่ถ้าเกิดเอาอีก้อนเขียวมาใช่ปะอีก้อนเขียวเอามาปุ๊บ สาม สี่ สิบสองมันได้สิบสองแอมป์ก็จริงแต่ราคา ราคาเขาเรียกว่าแล้วแอมป์ แอมป์ต่อบาทมันจะพุ่งไปค่อนข้างเยอะเนี่ยคุ้มค่าสุดคือก้อนชมพูแต่ก้อนชมพูตอนนี้ก็ขึ้นราคาแล้ว ขึ้นราคาแล้วผมก็เอามาต่อเล่นสำหรับ cycle การใช้งานนะครับลิเธียมไอออนจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งแล้วมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงจะให้คุ้มสุดต้องเป็นลิเธียมฟอสเฟตซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าในอนาคตจะซื้อมาต่อเล่นให้ดูอ่ะ ก็อันนี้ใช่ปะเราก็ต่อปะเนี่ยเชื่อขั้วอันนี้ ต่อเป็นขนานกันส่วนตรงนี้เอาเป็นอนุกรมกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อ ปาบ โอ้ย โอ้ยแป๊บนึงบรรลัยการช่าง ขั้วแฟบแฟบ เนี่ยเห็นไหมระวังครับระวังอย่าให้ขั้วเมื่อกี้มันปิ๊บโดยที่ยังไม่ ยังไม่อันนั้นแสดงว่าขั้วมันชนกันระวังนะครับโชคดีที่มันเป็นแบบว่าแอมมันยังต่ำอยู่แอมมันต่ำมันก็แบบ spark นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ ต่อแบบสิบก้อนแล้วมาชนกันนี่แอมมันสูง กระแสสูงมันแบบโอ้โหอันตรายอืม อืม ระวังให้ดีครับอันนี้อ่ะ บอกตัวเองเนี่ยแหละอ่ะแล้วก็ต่อครับ ขั้วเนี่ยเรื่องขั้วเนี่ยอย่าให้ผิด คือถ้าเกิดต่อขั้วไม่ผิด แล้วก็ระบายความร้อนดีก็อันนั้นเวลาใช้งานก็เอาไป ใส่กล่องพลาสติกไว้เวลามันระเบิดมันจะได้แบบ ไม่ค่อยอันนั้นมากแต่จริงๆไอ้อันเนี้ยอย่างมากมันก็ไหม้เออมันก็ไหม้ พูดเหมือนเป็นเรื่องปกตินะก็อย่าไปต่อผิด อย่าให้มันร้อนเกินอย่าให้มันอะไรเกินแต่ผมอะใช้งานแบบไม่หนักไม่ห่วง เพราะว่าจะไปใช้ปั๊มกับมันดึงกระแสแค่สองแอมป์อะอ่ะเรามาดูกันครับเนี่ย ถ้าวัดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะได้ อ่าเดี๋ยวเรามาวัดกัน มาวัด ตรงเนี้ยมันจะได้ สามจุดเจ็ด อ่ะ สี่จุดหนึ่ง โหแสดงว่าไอ้ไฟแรงชาร์จเต็ม อ่ะเรามาวัดเนี่ย เนี่ยครับ สี่จุดหนึ่งสองเก้า เนี่ยคือวัดทุกอันเหมือนกันเพราะว่ามัน มันเป็นการเนี่ย สี่จุดหนึ่งสาม เอ้ยไม่เท่ากันมะ สี่จุด สี่จุดหนึ่งสองเก้า สี่จุดหนึ่ง มันก็คาดเคลื่อนได้อ่ะไม่เป็นไรอ่า สี่จุดหนึ่งสามศูนย์ อ่าคือทุกอันเท่ากันเพราะว่ามันต่อแบบ ขนานกันไอ้สี่ก้อนเนี้ยอ่า เราวัดปุ๊บถ้าเกิดเป็นคนอันนี้ สี่จุดศูนย์ อ่า สี่จุดศูนย์ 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 เซลล์นี้น้อยกว่า ไอ้นี่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง อ่า สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแต่ถ้าเกิดเราดึงกระแสหนักมันก็ต้องข้างข้างซีเรียสเราเป็นระบบเล็กเราไม่ซีเรียสเราต่อเป็นเฉยๆต่อเป็นแต่ ไม่ได้ไปใช้ระบบใหญ่คือไอ้แบตอันนี้มันไม่เหมาะกับใช้ระบบใหญ่หรอก ผมแบตมันเหลือก็เลยเอามาต่อเล่นอ่ะแล้วดูระหว่างเนี่ยอันนี้สี่โวลต์ใช่ปะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นประมาณเนี่ย แปดจุดหนึ่ง มาสามก้อนก็จะเป็น สิบสองจุดห้า เห็นปะเนี่ยอันเนี้ย ช่วงเนี้ยเป็นสี่ ช่วงนี้เป็นแปดเนี่ยเพราะว่าไอ้อันเนี้ยมันอนุกรมกันอยู่ ตรงนี้อนุกรมตรงนี้ขนานตอนนี้ก็จะได้เป็นแบตกี่โวลต์ไหมเนี่ย สิบสองจุดสอง โวลต์ แปด แอมป์อ่ะ สิบสอง โวลต์ แปด แอมป์ อ่ะ แล้วเราก็มาต่อกับ บี เอ็ม เอส ครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนต่อ บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส จะเป็น บี เอ็ม เอส สาม เอส อ้าวแล้วไม่ได้ปอกสายไฟมา ขออนุญาตไปปอกสายไฟก่อน อ่ะสวัสดีครับผมต่อปอกสายอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นการต่อครับ จะเป็นการต่อเข้ากับ บี เอ็ม เอส อ่ะเป็นการต่อเข้ากับ บี เอ็ม เอส เนี่ยมาดู บี เอ็ม เอส ครับเนี่ย บี เอ็ม เอส มันก็จะมีส่วนของเนี่ยเห็นว่า ถ้าเกิดเราดูนะครับเนี่ยมันจะมีบวกกับลบ บวกลบอันนี้คือเป็นไฟออก ไฟออกออกไปใช้ครับเนี่ย ไอเส้นนี้เป็นบวกไอเส้นนี้เป็นลบอ่ะส่วนไฟเข้าครับ เริ่มด้วยมันจะมีที่นี่ มันไม่ได้เขียนอะไรก็คือ ขั้วลบก้อนแรกสุดเนี่ยก็คือตรงนี้ แล้ว สี่จุดสอง โวลต์ก็คือตรงนี้ครับนี่ สี่จุดสอง ก็คือเนี่ยช่วงเนี้ย สี่จุดสอง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจับกันอยู่แล้วอ่ะ แปดจุดสี่ ก็คือเอาเส้น แปดจุดสี่ มาต่อตรงนี้ แล้วก็ สิบสองจุดหก ก็คือเป็นอันสุดท้ายก็ไม่มีอะไรยากแหละเออ ก็มันก็บอกอยู่เป็น balance cell แต่ ต้องระวังให้ดีนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนี่ต้องหาอะไรพันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแบบระหว่างต่อมันแบบเกิดอุบัติเหตุ ได้แบบมันจับกันโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเออ นะเดี๋ยวต่อให้ดูเลยเพื่อเกินการไม่งง อ่ะเส้นแรกอ่ะ เส้นแรกเนี่ยอย่าไปสนใจสีนะสายไฟผมหมดเส้นแรกมัน มันแล้วแต่รุ่นนะมันจะมีไดอะแกรมบอกคือก้อนแรกสุดที่เป็นขั้วลบเนี่ย ก้อนแรกสุดที่เป็นขั้วลบผมก็เป็น ก้อนนี้ เอา เออ นี่ ก้อนแรกสุดที่เป็นขั้วลบก็คือก้อนนี้ ต่อครับปุ๊บระเบิดตู้มยางนี่ เราก็พันเนี่ย แล้วก็เทปพันสายไฟผมหมดครับผมก็ใช้ไอ้เทป เทพเจ้าผม เทปกาวกันน้ำรั่วนี่พันสายไฟได้เหมือนกัน เนี่ย เหนียวกว่าด้วย สามไอ้เทปพันสายไฟบางครั้งมันแบบ มันโดนแทงขึ้นมา อ่าต่อไปครับ สี่จุดสอง ก็คือเนี่ย วัดที่ สี่จุดสอง ที่เราวัดให้ดูตอนแรกอะ เนี่ย สี่จุดสอง อ่า แล้วก็ อันนี้ผมพันไว้เอาออกก่อนแน่ สี่จุดสอง แล้วก็ต่อไปครับ ปุ๊บมา น่ะ ต่อครับ ป้าบ ห้าฮะ ต่อไปครับ แปดจุดสี่ ก็คือ แปดจุดสี่ ก็คือตรงนี้เนี่ย เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเรากลัวพลาดนะแล้วก็วัดเอาเลยก็ได้นะ เนี่ยเรากลัวพลาดได้ปะเราก็มีมัลติมิเตอร์มีไว้ทำไมครับมัลติมิเตอร์มีไว้วัดครับเนี่ย วัด แปดจุดสี่ อ่ะบางคนบอกอ้าวมัน แปดจุดสอง นี่เออใช่ไปเหอะมันก็คือ แปดจุดสี่ อันนี้มันคิดแบบ อันนั้นมาบางคนแบบเป็นแบบเป็นคนแบบเป็นคนตรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีเนาะ อ่าแล้วก็วัดไป ใส่ปุ๊บเนี่ย ระวังให้ดีต้องมีสมาธิครับเนี่ยเพราะถ้าเกิดไม่มีสมาธิก็ระเบิดตุ้มไม่ใช่ระเบิดหรอกมันจะ spark มันไม่ spark หรอกมันจะเกิดความร้อนถ้าเกิดแบบอันนั้นนะ นะเราก็ต่อ เทปกาวเหนียวหนึบหนับ แปะไปเลยอ่าต่อไปอันสุดท้ายครับเนี่ยอันสุดท้ายเป็น สิบสองจุดหก อ่ะ สิบสองจุดหก ก็ต่อ เซลล์สุดท้ายอ่ะ เซลล์สุดท้ายก็คือต่อตรงนี้ อ่า อืม ต่อตรงนี้แล้วเราก็ คือความจริงมันควรจะพันสายไฟให้ดีๆนะ ควรจะพันสายไฟให้ดีๆนะเออแต่มันแบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะเออ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ อ่าเห็นปะ ต่อเรียบร้อยแล้วไอ้เนี่ยมัน มันแบบเกะกะแล้วก็ หาเทปอะไรมาติดให้มัน ดูดีมีสกุลลุนชาตินิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวใช้ไปเดี๋ยวสายหลุดอีก นี่ เราก็ แปะ ปะ อ่าแล้วก็เนี่ยแปะหนึ่งอ่ะ แล้วก็แปะสอง เนี่ยแปะสองให้แบบ ให้มันแน่นอ่ะ เอาแบบเราไม่เน้นสวยงามครับเราเน้นใช้งานได้ เราไม่ได้แบบไปประกวดอะไร อืม ไม่น่าใช้งานได้นะดูจากสภาพครับมันใช้ได้เชื่อผมเดี๋ยวผมเอาไป ใช้ให้ดู เนี่ยแล้วก็แปะนี่อีกหนึ่ง ปั๊บ มีกลิ่นไหม้ๆว่ะ จมูกหาเรื่องนะ ไม่มีกลิ่นไหม้ๆว่ะ อ่ะแล้วเราก็ลองวัดไฟดูอ่ะเราลองวัดไฟดูครับ นี่วัดปุ๊บ นี่อีกอันนึงไหนวะ อ๋อผิด วัดป้าบ อ่ะ วัดไฟดูครับมัลติมิเตอร์เรามีครับวัด ปุ้งนี่ก็ประมาณสิบสองจุดเนี่ยจับให้แน่นๆ สิบสองจุดสาม โวลต์ครับโอ้โหเอาไปใช้ได้แล้ว อ่า เอาไปใช้ได้สุดยอด ต่อไปเอาไปต่อกับ การใช้งานอ่ะเดี๋ยวผมขอแต่งให้มันสวยงามก่อน เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแบตเตอรี่โซล่าเซลล์สิบสองโวลต์ประมาณสามสิบสองแอมป์หน้าตามันไม่น่าจะใช้ได้แต่ก็ น่าจะใช้ได้เนี่ยอันนี้ก็ใส่เอาไว้กันระบงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยเออระเบิดจะได้แบบติดไอ้นี่มาเดี๋ยวใส่ให้มันดีๆก่อน อ่า คือระบายคลายร้อนไม่ต้องระบายอะไรมากหรอก ต้องระบายอะไรมากหรอกมันต้องมีรูระบายละความร้อนป่ะไม่ต้องหรอกมันไม่ร้อนหรอก อากาศเย็นเนี่ยอันนี้กันความร้อนเข้าเออฉลาดฉลาด ระเบิดขึ้นมาตุ้มอ่าเดี๋ยวเปะแปะเราแบบมีรู คือลิเธียมถ้าเกิดใช้แค่สองแอมป์เฉลี่ยเฉลี่ยกระแสไม่ได้เยอะอะไรมันก็ไม่ร้อนนะเออ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปใช้งานจริงกันดีกว่า นี่ครับอ่าสวัสดีครับเราลองมาต่อโหลดการใช้งานจริงนะครับนี่ก็ไฟสิบสองโวลต์ ศูนย์จุดหก แอมป์เนี่ยก็ประมาณเจ็ดวัตต์ เนี่ยเจ็ดวัตต์ดูดิว่ามันจะดึงกระแสได้อะไรขนาดไหนอ่ะเนี่ยเราจะใช้มอเตอร์นี้เดี๋ยวรอให้มันอันนี้ก่อน มันพังไปแล้วป่ะเนี่ย ปกติมันจะแบบ ไหลวูบวูบเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ผมว่ามอเตอร์มันน่าจะพังไปแล้ว วันนี้ test ต่อไฟสิบแปดโวลต์มันน่าจะแบบ น็อกอะไรไปอย่างเงี้ยเออ น่าจะน็อกไปแล้วมอเตอร์ตัวนี้แต่ก็เนี่ยมันสามารถใช้ได้อะสิบสองโวลต์ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์สุดยอด เนี่ยครับแบตดึงกระแสได้ประมาณห้าแอมป์เลยเนี่ยแต่ความดันความ ไอ้นั้นก็เหลือสิบเอ็ดโวลต์เนี่ย กินไฟห้าสิบกว่าวัตต์ครับปั๊มบ้าบออะไรก็ไม่รู้กินไฟอย่างเยอะเลยนี่ นี่ครับเราเอามาใส่ปั๊มได้ แต่ปั๊มมันกินไฟเยอะเกินนะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย โดนปั๊มดูด อันตรายมากครับผมไม่ได้ใส่โอ้ปั๊มมันดูดแรงมากเลย อ่าเดี๋ยวขอปิดก่อน โอ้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  ขอปิดไฟก่อน เนี่ยผมไม่ได้ใส่ไอ้ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ใส่ตรงนี้แล้วปั๊มดูดนิ้วโอ้โหเจ็บมาก ฉะนั้นครับต้องใส่ครับ นี่ ใส่ไอ้แบบที่การดูด มันไม่ได้ไฟดูดนะแต่ ปั๊มมันดูดเข้าไปอ่ะเดี๋ยวลอง อันนั้นใหม่ดิ นี่เห็นปะอ่ะอันนี้ นี่ เห็นปะครับ ว่าปั๊มกินกระแสห้าแอมป์